วัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินของหยัง
กินข้าวกับโจ๊ก
เอากินของก็โจ๊กติคือใส่หลายอย่างแท้
ครับ
ฮ้อนบ่โจ๊กอะ
บัว
เอาเป็นหยังคือบ่ฮ้อนเฮ็ดจั่งใดคือบ่ฮ้อนโจ๊กเนี่ยเอา
ใช้น้ำเย็นเข้าไปครับ
นั่นเจ๋โอ้ใส่น้ำเย็นแล้วมันบ่ฮ้อนบ่
แม่ครับ
แหมมันคือฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางคนแท้วะสุดยอดเลยนะมึงเนี่ย
คนอื่นเขาจะตลาดเหมือนกันนะครับ
ครับโอ้ฉลาดกว่าผู้ใหญ่อีกนะ
ใส่ส้มกินจอนไม่ใช่
อือหือเป็นไงอร่อยไหมโอ้อาบน้ำมาซาแป้งหน้าเขาปุยลุยแถวะ
เจ้าห่อนไปเนี่ย
ฮ้อนบ่
ห่อนเอา
ฮ้อนอยุติ
ยายเสงเอานั่น
เอาน้ำเย็นเทใส่อีก
โอ้ยมันก็จืดจ้ะ
บ่จืดดอก
อืม อืม
เอาค่ะ
นั่น โอ้ สุดยอดอีหลีว่ะมนุษย์คนนี้ไหม
ก็ย้ำมันจืดเนาะ
เอาซิมมึงดูบัดนี้เย็นไป
ครับแล้วก็
เอาลองซิมดูสิป้าโจกยี่ห้อนี้ดีเว้ย
ใส่น้ำเย็น
ถ้ามันห่อนใช้น้ำเย็นได้นี่ไหมคือได้เป่าบัดเนี่ย
บ่ฮ้อน
ห่อนวะอร่อย อร่อยเหมือนเดิม
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
อือหือ
อืม